สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางค่ะ อ่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะอันดับแรกเรามารู้จักความหมายของการผันวรรณยุกต์ก่อนนะคะนักเรียน การผันวรรณยุกต์คือการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้นกับสระ หรือพยัญชนะต้นกับสระและตัวสะกดอย่างเดียวกัน ใส่รูปวรรณยุกต์ต่างกันตามที่ปรากฏเป็นพยางค์ในภาษาไทยค่ะ อย่างเช่นนะคะ กา กา ก้า กา กา ค่ะ อ่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรต่ำเดี่ยว ต่ำคู่ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีตัวพยัญชนะตัวไหนบ้างค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักการจำของแต่ละอักษรนะคะ อักษรกลางก็คือ ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองค่ะ จำได้ใช่ไหมคะ อักษรสูงก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรต่ำเดียว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อ่ะ อันนี้ก็คือหลักการจำนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนจำพยัญชนะในอักษรนั้นๆง่ายขึ้นค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นพยัญชนะในอักษรต่างๆนะคะ เมื่อกี้เป็นหลักการจำใช่ไหมคะ หลักการท่องจำว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้าง จะได้จำง่ายขึ้น อันนี้ก็จะแบ่งออกมาให้เห็นว่าที่นักเรียนท่องจำไปเมื่อกี้ อันนี้ก็คือจะเป็นพยัญชนะตัวนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีตัวอย่างคำมาให้นักเรียนลองฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ คุณครูแยกทั้งคำเป็นแล้วก็คำตายนะคะ คำเป็นจะผันได้ทั้งหมดห้าเสียง ส่วนคำตายจะผันได้สี่เสียงนะคะ จะเริ่มที่เสียงเอกนะคะ อักษรกลางคำตายมีพื้นเสียงที่เสียงเอกจำไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นคำเป็นผันได้ทั้งหมดห้าเสียงได้เลย ส่วนคำถ้าเป็นคำไหนที่เป็นคำตายจะผันได้ทั้งหมดสี่เสียงนะคะ อ่ะ ลองมาผันวรรณยุกต์พร้อมกันนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ คำว่าปา อ่ะ ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า ปาน ป่าน ป้าน ปาน ปาน ต่อไปนะคะ เป็นคำตาย คำตายพื้นเสียงอยู่ที่เสียงเอกนะคะ คำตายพื้นเสียงอยู่ที่เสียงเอก อ่ะ พร้อมกันเลยนะคะนักเรียน จะ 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 อ่ะ ต่อไปคำว่าจากนะคะ จาก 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 อ่ะ อันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะ มาให้นักเรียนฝึกผันด้วยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ห้าคำนะคะ คำแรกค่ะคำว่าปาน เป็นคำเป็นนะคะคำเป็นผันได้ห้าเสียงเลยนะคะ ปาน ป่าน ป้าน ปาน ฝาน ต่อไปค่ะคำว่าโบกค่ะ โบกเป็นคำตายนะคะคำตายผันได้สี่เสียงเริ่มที่เสียงเอกนะคะ โบก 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 ต่อไปค่ะคำที่สาม คำที่สามค่ะคำเป็นคำว่าจำนะคะ จำ จำ จ้ำ จำ จำ ต่อไปคำที่สี่ค่ะคำว่าใจ ใจเป็นคำเป็นนะคะ ใจ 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 ใจนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะคำที่ห้าคำที่ห้าเป็นคำตายคำคำตายนะคะ ผันได้สี่เสียงนะคะ เริ่มที่เสียงเอกค่ะ อบ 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 นะคะ อ่ะ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนผันวรรณยุกต์และเขียนลงในตารางให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งครูก็มีตัวอย่างคำให้ดูด้วยนะคะ คำแรก คำว่ากับ คำที่สองคำว่าบาน คำที่สามคำว่าจิบ คำที่สี่คำว่าจาน คำที่ห้าคำว่าอับค่ะ ให้นักเรียนบอกหมู่อักษรแล้วก็ลักษณะคำหรือพยางค์นะคะ ว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย แล้วก็บอกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกด้วยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ